สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง
แมวใส่ถ้วย
อีสานบ้านโสกขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบัดนี้มาแต่ตลาดแล้วสิพาพี่พาน้องมากินนั่น
เอาตาลปัดไปส่งหลวงพ่อตะบุมันอยู่เงียนหรอก
ใส่ อิหยังอะ เขาเอิ้นหยังก่อเขาเอิ้นอันฮอตดอกติ
ฮอทดอก
ฮอทดอก
โอ้ ซื้ออันฮอตดอกมาสู่พี่สู่น้องกิน
ฮอทดอกกับแกงหอยใส่ผักขี้เหล็ก
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเนาะกิ
โอ
นยาม้เที่ยงๆ
อันนี้จมหยังนี่
ส้มปลา
จมปลาข่อยบ่กินกินแต่จมหัว
เฮ้
เออ เอาบ่กิน
มาเบิ่งมากินน้ำกันพี่น้อง
ส้มปลาตอง
ว่าปลาตองบ่
มันมีแต่ตองนี่แม่นไม่ส้ม
เออเขาว่าสิ้นใช้ได้จิ
จะเฮ็ดกินจังใดก็ได้
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน
บ่ว่าพังใดพังเขา
มันนี่เป็นส้มปลาตอง
่
บ่ว่าพังไทยพังลาวมากินน้ำกันต่าง
เบิ่งแหน่เนาะกิน
มาเลยมาเลย
ประเทศพี่น้องมา
เบิ่งแหน่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ตำ
เบิ่งแหน่
มากินน้ำกั่
บักหมูแซ บ
น
อุ้ย
กูเจ้าตำหมักหมอเจ้าเอาเปียกรู้ใช่ปะ
ฮอต
เอาเปียกดูจังไหนก็ใช้เปียกแขแม่มันจะไปตีกันห
เตี้ย โอ้ห่วยตี
เออก็ใช้สองเปียกมันตีกัน
นี่สิเป็นแกงขี้เหล็กใส่หอยเด้พี่น้อง
ใส่หัวหอม
เนี่ย แล้วข้าวก็นึ่งร้อนๆอยู่นี่นี่แม่น
หมาก็อยากกินข้าวน้ำนี่
นี่แม่นตำบักแตงโม
เอออย่าปากอีหลาอีแม่จะให้กินอยู่เดี๋ยวแม่จะให้กินลูก
อันนี้แม่นบักมี้ พู้นน่ะผัก
เอาอีแม่กินก่อน
ๆพี่น้อยบักโม
ซีด
เด้อล่ะ
เอามาแต่ให้เมื่อวานนี่
ผักกาดขาวพู้นอีแม่กุนเอาบักโมมาแต่ให้เพิ่นนี่พี่น้อง
อันนี้กับพักซีด
บาดตัวอยู่ป้าอ้อย
พู้นหน่วยบักใหญ่
เอออยู่ป่าอ้อยข่อยนั่นแหม
อุ้ยมันหน่วยใหญ่ปานนี้สิ
ปาดโธ่ปาดโธ่อุ้ยคือเป็นตาหวานแท้พี่
ข่อยว่าให้ถมไว้กาจังบ่ตอด
มื้อแลงนี่เฮาสิไปทางไหนเฮาสิไปทางไหน
ไปทั้งให้แม่กุนนี่แหละ
ป้าอ้อยบ่
ไม่
ไปแบกเอาผู้ละหน่วย
เพียว่าให้ได้กินบักโมพร้อม
เปียงที่บ้านกัน
ถงปุ๋ยไผถงปุ๋ยมันโลด
กาตอด
เอา
เฮา
กาตอดนี่บักหมอกันบ่พังน้อง้ดินมันกาตอด
โอ พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะแกงขี้เหล็กใส่หอยแม่พี่น้องเบิ่งแหน
แซ่บ่เด้แม่ยายกุลแกงผักขี้เหล็ก
มึงเจ้าว่ามันเป็นตาแซ่บแท้มากินนำกันเด้อพี่น้อง FC เด้
แซ่บ
อมากินนำก
เดี๋ยวนี้แม่เสา
มากินน้ำ
ัน
ก็บ่ออกจากซุ่มไปทางไหน
กันเด้ อ
แซ่บๆนำกันนี่แม่นฮอทดอกเนี่ยๆอันนี้แม่นตำบักโ
อันแม่
อันนี้มันตำบัก
ม
สาว
หมู นี่
อันนี้แม่นหมักขนุนบักมีกับส้มเนื้อส้มปลาตองพู้นน่ะพู้นน่ะ
อีแม่สาว
มาพี่น้อง
บอกแม่สาวให้แม่
ต้มปลา
มา
อีลูก
ตองขั้นเมื่อวาน
แซ่บๆนำก
เทิง
นี่
ัน
ต้มปลาตองขั้นเมื่อวานนี่
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บอกอีแม่สาวมาให้แน่
แซ่บๆนำกันแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ไปจังตำบักหมูว่ะ
ไปบอกแกว่าจะให้เจ้าใส่เกียร์ไร
มันแค่หน่อยๆนะมัน ก็เป็นสิล่ะ
เอาเข้าให้มีเอาเข้าให้มี
มันก็ใจหลายมันก็
เข้าให้มีจักหน่อย
เอาอีหลาเอาคันอีหลาอยากเอาเดี๋ยวอีแม่กินแล้วมุ้ยแม่สิป้อนอีหลาอยู่เด้อ อีหลามี
โอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแซ่บ
บ่จ้าแซ่บๆสลัดนี่มาตำบักโมแกงผักขี้เหล็กใส่หอยฮอดดอกบักมี่สุก
ผู้ใดว่าแซ่บไปหาหมอแล้ว
บางเนี่ย มักหยังก็มักขนุนมักมีมักงามแท้ หวานหวาน
มันหวานเนาะ
หวานหอม
ข้อยกินเบิ่งตอนข้อยมานี่ข้อยว่ามันคือหวานแท้
อย่างนี้ต้นของแม่กุลนะต้นของแม่โน่น่ะ
ต้นของข่อยนี่ละ
ต้นของไผก็กินรสแม่อย่าไปถามหาต้น
มักมี
เพราะว่ามันอยู่ถ้วยแล้วว่ามีต้น
มาแซ่บๆนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันบัดนี้
<laughs> กินมันเลยเฮา
ว่าข่อยยันบักหมอ
สวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง FC เด้อมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง มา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 กินนำกั
เอาผู้ใดอยากได้ซ้อนนี่เอา
น มากินนำกันมากินนำกั
นี่แต่ตอนกันนึงว่ามีผู้สั่นนี่โอ้มีผู้สดดิ
นมา
นี่เอา
กินข้าวแซ่บๆนำกันเด
เดี๋ยวบังหนู้
อ
พี่น้องเป็นจะแซ่บจะแซ่บ
เอาให้พี่ให้น้องกินนี่เอ้ยให้ FC กินนำแน่
มึงไง
น่ะเห็นบ่ฮอทดอกนี่ มาแซ่บๆนำกันเด้
ห่อใส่ผัก
อ
มาแม่
มาลูกหลานมา
มาเมนูมาเมนู
หลังมันก็ไป
มาแม่ FC
FC ก็มาเยี่ยมสิมากินข้าวนำอยู่หั่นเอาลูกหลานเอา
เอาไปไปแล้วจ้ะ
มากินน้ำแม่มา กินมา
กินเอาแซ่บๆโอ้มากินลูกหลานมากินหลายๆเท่านั้น
มาแม่นี่มานั่งนี่ นั่งข้างๆนี่แม่นี่แหละเนาะ
มาสวัสดีอัน FC นี่สวัสดี
มานั่งข้างนี่แม่นี่มา
FC นี่ สวัสดี FC มุ้ยแม่นั่น
ได้จักคลิปแล้วนี่
พี่มาทั้งพี่
ทำอะไร
มาลังพี่
มานั่งทั้งพี่มาสวัสดีทั้งพี่
จังได้ที่เราญาติปิด
นี่หลานสาวแม่
หลานสาวแม่ไพ่นี่สวยๆนี่
4 นาทีแล้ว
ฮะ
4 นาที
ห่วยห่วยเอาสามีกันเลยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
เอาคือไอ้ที่นาทีไว้เถอะ